นี่พี่ยา
ถึงแล้ว
ที่ที่อาชาเนี่ยจะพาพี่มามัน trendy มากๆ
อุ้ย
นี่เคยเห็นหรือเปล่า
มันไม่เหมือนสมัยยุค90ของเราใช่ไหมไม่ใช่ของเราสิของพี่
มันจะแบบ <laughs> ของพี่คือมันคล้ายๆนะเหมือนย้อนยุคอะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ตู้สติกเกอร์ฮิตมากๆแล้วอันนี้คือก็กลับมาแล้วแต่ว่ามันไม่เชิงสติกเกอร์มันจะเป็นแบบภาพใบใหญ่หน่อยเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันไหมไป
โอเค
พี่ย่ามา
ไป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 
เชิญค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ย
นี่เป็นย่าคือตู้ของที่ Sculpture
สวัสดีก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับผมก็
ะ
ะ
คือผมจะอธิบายก่อนครับคือเดี๋ยวผมอาจจะปรับกล้องให้กับทางลูกค้าก่อนครับ
ค่ะ
ให้ได้มุมที่ต้องการครับแล้วก็จะเทสแสงให้ดูครั้งหนึ่งครับผม
โอเค
ค่ะ คือจริงๆที่นี่นะคะก็คือมาถ่ายเนี่ยครั้งละ250ใช่ไหมคะก็
ใช่ครับ
จะได้4 แอค1ใบแต่ว่าชาชาเนี่ยสมมติว่าชาเหมา1ชั่วโมงอ่ะชาชาก็จะถ่ายได้8ใบเลย
ก็คือถ่ายไปเรื่อยๆให้จบ1 ชั่วโมงได้
ใช่
ใช่ครับ
8 ใบ
ใช่แล้วจริงๆอ่ะสมมติถ้าเรามากันหลายคนก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าถ่ายแค่2คนอาจจะถ่ายเดี่ยวบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายเริ่มเลยชาจะได้ทั้งหมด8ใบเพราะชาชาเหมา 1ชั่วโมง
อ่าฮะ 8 8
นี่ครบแล้
นี่ครบ
ว
จะได้กระดาษปริ้นหนึ่งใบครับแล้วก็จะได้เป็นไฟล์ภาพครับเดี๋ยวจะมี QR code ขึ้นมาครับให้สแกนแล้วเป็นไฟล์ภาพ
ค่ะเวลาเราสแกน QR code นะคะเราสามารถเซฟรูปเนี่ยลงมือถือเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะรูปก็จะเข้ามาในมือถือเราเลยเราก็เซฟได้เลย Sculpture Bangkok เป็นผู้ริเริ่มกระแส Photo Automat Mania นะคะที่ฮิตมากในยุคก่อนก็คือการถ่ายตู้สติกเกอร์นั่นเองนะคะแต่ว่าตู้เขาเนี่ยก็จะมีการเซตกล้องเซตไฟให้มันดูดีมากๆเขาจะเช็คแสงก่อนนะว่าถ้าใครผิวคล้ำอาจจะต้องเพิ่มไฟใครผิวขาวแล้วลดไฟอะไรแบบนี้ก็คือเราจะได้รูปที่สวยมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจริงๆอ่ะเขาไปตั้งตามคาเฟ่ทุกคนแต่พอในยุคโควิดใช่ไหมคะเราก็อาจจะไม่ได้เข้าคาเฟ่บ่อยนะเขาจัด drive thru ให้เลยทุกคนคือเราสามารถขับรถมาได้เลยนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะถ่ายในรถก็ได้หรือว่าจะลงมาถ่ายก็ได้นะคะคือจริงๆถ้าจะบอกว่าของเขาเนี่ยมีขายเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมคะเผื่อถ้าใครมีร้านอะไรแบบนี้แล้วก็อยากจะเอาตู้ไปลงเพื่อแบบสร้าง activity อะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเขาได้นะคะ
ค่ะ
โอเคครับอันนี้จะเป็นรูปปริ้นนะครับ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมดูก่อนนี
เย้ คือเมื่อ่กี้ที่อาชาสแกนและเซฟก็จะมีแบบดิจิตอลอยู่ในมือถือนะคะสามารถเอาไปอัปโหลดได้หรือว่าอันนี้เนี่ยก็คือเอาไปแปะที่บ้านใช่ไหมไปแปะแบบถือได้
ใส่กรอบก็ได้
น่ารัก
นะคะ
ใช่ มีเยอะมาก
สีสวยเลยนี่
นี่พี่เขามีซองให้เราด้วยนะพี่อาจะได้รูปไม่เป็นรอยนะคะ
สอง
โอ้ยขอบคุณค่ะนี่ดูซองนะคะซองก็น่ารักเชียว
ขอบคุณค่ะ